ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย เสียเพื่อได้ อรรถกถา สุตนชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา พระองค์ได้นำเอาเรื่องของพระภิกษุผู้เลี้ยงดูมารดามาตรัสพระธรรมเทศนา เรื่องราวมีดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี รอบนอกพระนคร มีชายหนุ่มบัณฑิตชื่อสุตนะ เกิดในตระกูลที่ร่ำรวย แต่ภายหลังครอบครัวล้มละลาย เพราะถูกโกงจากการค้าขาย สุตนะจึงทำงานรับจ้างเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างยากลำบาก เมื่อพ่อถึงแก่กรรมไปก็เลี้ยงดูแม่ต่อ กล่าวถึงพระเจ้ากรุงพาราณสี พระองค์เป็นผู้ที่มีพระทัยฝักใฝ่ในการล่าเนื้อเอามากๆ วันหนึ่ง พระองค์เสด็จพร้อมข้าราชบริพารออกจากพระนครไปไกลประมาณ1 โยชน์เพื่อล่าสัตว์ ในซุ้มที่พักในป่าใหญ่ พระองค์ตรัสกำชับข้าราชบริพารที่ตามเสด็จว่า ในขณะที่ล่าสัตว์ หากสัตว์ตัวไหนไปยืนอยู่ตรงหน้าใครคนนั้นถือว่ามีความผิด เมื่อถึงเวลาล่าสัตว์จริงๆ เมื่อมีพวกเก้ง กวาง วัว หรือสัตว์อื่นๆวิ่งมาอยู่ตรงหน้าของพวกตน พวกข้าราชบริพารจึงพากันเอาไม้ เอาก้อนดิน ไล่ขว้างให้สัตว์นั้นวิ่งไปทางพระราชา เพราะว่ากลัวความผิดจะมีแก่ตน ซึ่งเมื่อมีคนไล่ต้อนให้แบบนี้ พระราชาก็สามารถยิงสัตว์ได้แบบสบายๆไม่พลาดเลยสักตัว เช้าวันหนึ่ง มีละมั่งหลงเข้ามาในวิถีการล่าของพระราชา เมื่อพวกข้าราชบริพารไล่ให้ละมั่งวิ่งไปยืนอยู่ตรงหน้าพระราชาแล้ว พระองค์ก็ปล่อยลูกศรออกจากคันธนูทันที แต่พระองค์ไม่รู้จักมารยาของละมั่ง เมื่อละมั่งมันเห็นลูกศรพุ่งออกมาแบบนั้น มันก็รีบล้มตัวลงอย่างเร็ว พระราชาเห็นละมั่งล้มลง ก็ปล่อยคันศรปรบมือดีพระทัย แต่พอพระราชาปล่อยคันศรลง ละมั่งก็ลุกขึ้นวิ่งกระโจนพรวดหนีไปอย่างรวดเร็ว เหล่าข้าราชบริพารเห็นดังนั้นก็พากันปรบมือหัวเราะพระราชาอย่างสนุกสนานว่าโดนละมั่งหลอกเอาเสียแล้ว พระราชาด้วยความละอาย จึงคว้าดาบคู่กายวิ่งตามละมั่งไปอย่างไม่ลดละ และอาศัยเล่ห์กลในความเป็นมนุษย์ดักทางเอาชนะละมั่งจนได้ ในที่สุดพระองค์ก็สามารถฆ่าละมั่งได้ภายในเย็นวันเดียวกันนั่นเอง เมื่อฆ่าแล้ว พระองค์ก็ได้ตัดไม้มาทำไม้คาน แบ่งเนื้อออกเป็นสองส่วน แล้วหาบมุ่งหน้ากลับไปยังที่พัก หมายจะเอาไปอวดพวกข้าราชบริพาร เมื่อเดินทางไปได้สักหน่อย พระองค์เจอต้นไทรใหญ่ที่มีใบร่มรื่น ใต้ต้นเตียนโล่งสะอาดสะอ้าน พระองค์จึงแวะพักใต้ร่มเงานั้น และเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย โดยที่พระองค์ไม่รู้ว่าต้นไทรนั้นคือวิมานของยักษ์ชื่อมัคคเทพ มัคคเทพยักษ์นี้ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณว่าให้จับกินคนและสัตว์ที่เข้ามาภายใต้ร่มเงาของต้นไทรนี้ได้ มัคคเทพยักษ์รีบออกจากวิมานของตนมาปรากฏตัวข้างพระราชา แล้วปลุกให้พระราชาตื่น เมื่อพระราชาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเห็นมนุษย์ยักษ์จับพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ก็สะบัดออกอย่างแรง พร้อมลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเตรียมจะหนี แต่ยักษ์ได้พูดขู่ว่า หยุด ท่านเป็นภักษาหารของเราแล้ว เราคือยักษ์ผู้เกิดอยู่ที่นี่ ได้รับสิทธิ์กินคนและสัตว์ที่เข้ามาในพื้นที่ของเรา พระราชาทรงตั้งพระสติ แล้วต่อรองกับยักษ์ว่า ตนเองเป็นพระราชามีภารกิจที่ต้องกระทำมากมาย วันนี้ขอให้ยักษ์กินเนื้อที่พระองค์หาบมานี้ก่อน แล้วนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป พระองค์จะส่งคนมาให้กินวันละคนพร้อมกับอาหารอีกหนึ่งสำรับ มัคคเทพยักษ์คิดสรตะแล้วว่าคุ้มค่ากับการแลกเปลี่ยน จึงปล่อยพระราชาไป แต่ก็สำทับว่า ถ้าวันไหนท่านไม่ส่งคนมา ข้าพเจ้าจะเข้าไปกินตัวท่านถึงที่เอง เมื่อพระราชากลับเข้าสู่พระนครแล้ว ก็ได้ปรึกษากับเหล่าอำมาตย์ราชปุโรหิตถึงเรื่องที่เกิดขึ้น มีอำมาตย์คนหนึ่งกราบทูลแนะนำว่า ให้ส่งนักโทษในเรือนจำยกสำรับอาหารไปให้ยักษ์วันละคน ซึ่งพระราชาก็ทรงเห็นด้วย และเมื่อกระทำอย่างนี้ ต่อมาไม่นานนักโทษก็หมดเรือนจำ และไม่มีนักโทษใหม่เพิ่ม เพราะไม่มีใครกล้าทำความผิดอีกเลย ด้วยได้ยินข่าวลือกันว่านักโทษในเรือนจำหายไปไหนหมดไม่มีใครรู้ เมื่อไม่มีนักโทษจะยกอาหารไปให้ยักษ์ พระราชาก็ทรงหวาดวิตกหนัก เกรงว่ายักษ์จะมาจับพระองค์กินตามที่เคยลั่นวาจาเอาไว้ ลำดับนั้นอำมาตย์คนเดิมก็เสนออุบายอีกว่า ให้วางห่อเงิน 1,000 กหาปณะไว้ที่คอช้าง พร้อมให้ทหารไปป่าวประกาศว่า เงินนี้เป็นค่าจ้างสำหรับคนยกสำรับอาหารไปให้ยักษ์ที่ต้นไทร พระราชาก็เห็นชอบให้กระทำตามนั้นอีก ครั้งนั้นสุตนะหนุ่มบัณฑิตคนยากเมื่อได้ยินประกาศดังนั้น จึงเห็นเป็นโอกาสที่จะได้เงินมาเลี้ยงดูแม่ของตน เขาบอกกับแม่ว่าจะรับงานนี้ ซึ่งจะมีแต่ได้กับได้ ตนมีอุบายที่จะขัดเกลายักษ์ร้ายให้กลับใจ ไม่ว่าตนจะรอดกลับมาหรือว่าตายไป แม่ก็จะได้เงิน 1,000 นี้ไว้เลี้ยงตัวจนหมดอายุขัย แต่แม่ก็ได้ห้ามไว้ เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกชายมากกว่าอยากจะได้เงิน เมื่อเห็นว่าแม่ไม่อนุญาตแม้จะขอถึง2 ครั้งแล้วก็ตาม ในครั้งที่3สุตนะจึงแอบไปหาอำมาตย์โดยไม่ให้แม่ของตนรู้ อำมาตย์รีบพาสุตนะไปเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงพาราณสีทันที เมื่อพระราชาตรัสถามว่า ดูก่อนพ่อ เจ้าสมัครใจนำสำรับอาหารนี้ไปให้ยักษ์หรือ สุตนะกราบทูลว่าใช่แล้วพระเจ้าข้า พระราชาตรัสถามอีกว่า เธอต้องการอะไรบ้าง สุตนะกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ฉลองพระบาททองคำของพระองค์ ฉัตรทองของพระองค์ พระขรรค์หรือดาบของพระองค์ และเครื่องต้นหรือพระกยาหารของพระองค์ในภาชนะทองคำพระเจ้าข้า เมื่อพระราชาขอให้อธิบายเหตุผล สุตนะได้กราบทูลอธิบายว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ยักษ์นั้นจะกินได้เฉพาะคนที่ยืนอยู่ภายใต้ควงไม้ของตน แต่ข้าพระบาทจะยืนอยู่บนรองเท้าทองคำภายใต้ฉัตรทองที่กั้นให้ เพราะฉะนั้นข้าพระบาทจึงไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ยักษ์จะจับกินได้พระเจ้าข้า พระราชาตรัสถามอีกว่า แล้วพระขรรค์กับเครื่องต้นเล่า สุตนะกราบทูลว่า เพราะยักษ์ทั้งหลายกลัวพระขรรค์แม้มนุษย์ก็กลัวเหมือนกัน ส่วนเครื่องต้นบรรจุเต็มภาชนะทองคำนั้น คู่ควรกับชายชาติบัณฑิตเช่นข้าพระบาทพระเจ้าข้า ขอพระองค์อย่าทรงกลัว วันนี้ข้าพระบาทจะขัดเกลายักษ์ ทำความปลอดภัยให้มีแด่พระองค์แล้วจึงจะกลับมา พระราชาทรงพระราชทานทุกอย่างตามที่สุตนะร้องขอ พร้อมมอบทหารให้ช่วยยกของตามไปด้วยอีกจำนวนหนึ่ง เมื่อสุตนะและเหล่าทหารไปถึงที่บริเวณต้นไทร สุตนะให้ทหารทุกคนยืนอยู่นอกร่มเงาของกิ่งไทร แล้วให้วางสำรับทองคำนั้นไว้บนพื้น ก่อนที่เขาจะเอาปลายดาบดันสำรับนั้นเข้าไปในร่มไม้ ฝ่ายมัคคเทพยักษ์เมื่อเห็นดังนั้นก็แปลกใจนักหนา ที่วันนี้คนยกสำรับมาไม่เหมือนทุกวัน จึงรีบปรากฏกายออกมายืนมองอยู่ที่ใต้ร่มไทร สุตนะกล่าวว่า ดูก่อนมัคคเทพผู้สิงสถิตอยู่ณต้นไทรนี้ พระราชาทรงส่งข้าพเจ้าสุตนะนำอาหารอันปราณีตและเลิศรสมาให้ท่าน ขอท่านจงออกมารับประทานเถิด มัคคเทพยักษ์กล่าวตอบว่า มาสิพ่อหนุ่ม เจ้าจงยกอาหารเข้ามา แล้วมากินด้วยกันภายใต้ร่มเงาอันร่มรื่นนี้เถิด สุตนะกล่าวตอบอย่างรู้ทันว่า ดูก่อนยักษ์ ท่านนั่นแหละจงรีบมายกสำรับไปกิน บัดนี้คนทั้งหลายระแวงความตาย ไม่มีใครกล้ายกอาหารมาให้ท่านอีกแล้ว ถ้าท่านยังจะจับข้าพเจ้ากินอีก ทั้งๆที่ข้าพเจ้าไม่ได้เข้าไปในเขตของท่านเลย ก็จะไม่มีใครยกอาหารมาให้ท่านกินอีกแล้ว ทั้งยังจะถูกครหาได้ว่าเป็นยักษ์เนรคุณจับกินแม้คนที่นำอาหารมาให้ ท่านคิดว่าท่านจะเข้าไปจับพระราชาที่อยู่ในพระราชนิเวศแวดล้อมด้วยเหล่าราชบุรุษนับหมื่นนับแสนได้หรือ แต่ถ้าท่านไม่กินข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะยกอาหารอันโอชะมาให้ท่านกินทุกวัน กล่าวจบ สุตนะก็ยกพระขรรค์ของพระราชาขึ้นเตรียมตั้งท่าจะสู้กับยักษ์ พร้อมขู่ว่า ข้าพเจ้าพร้อมสู้ หากท่านเข้ามาข้าพเจ้าก็จะฟันท่านให้ขาดเป็นสองท่อน ยักษ์ที่ยืนฟังก็คิดตามไปด้วย เมื่อตรึกตรองแล้วจึงกล่าวตอบว่า ดูก่อนสุตนะ จากที่ฟังมาหากเราไม่กินท่าน ประโยชน์ย่อมเจริญแก่เราทีเดียว เราอนุญาตแล้ว ท่านจงกลับบ้านไปหาครอบครัวโดยสวัสดีเถิด สุตนะดีใจอย่างที่สุดที่ขัดเกลายักษ์ได้สำเร็จ ทั้งตนเองก็ปลอดภัย ทั้งต่อไปนี้แม่ก็จะได้สุขสบาย จึงกล่าวอนุโมทนาออกมาว่า ดูก่อนยักษ์ ขอท่านจงเป็นผู้มีความสุขพร้อมกับญาติทั้งหมด เราได้ทั้งรางวัล ทั้งได้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระราชา ดูก่อนสหาย เมื่อก่อนท่านทำอกุศลกรรมไว้ จึงเกิดเป็นคนกักขระหยาบคาย มีเลือดเนื้อผู้อื่นเป็นภักษาหาร ต่อแต่นี้ไปท่านอย่าได้ทำอกุศลกรรมมีปาณาติบาตเป็นต้น ขอให้ท่านจงตั้งอยู่ในศีลห้าเถิด จะมีประโยชน์อะไรด้วยการอยู่ในป่า มาเถิด เราจะพาท่านไปนั่งที่ประตูพระนคร เมื่อท่านไปอยู่ที่นั่น จะมีผู้คนมาสักการะท่านเป็นอันมาก มคเทพยักษ์เชื่อใจและเดินทางออกจากป่าพร้อมกับสุตนะ เมื่อเดินทางไปถึงใกล้ประตูพระนคร มีคนนำข่าวไปแจ้งแก่อำมาตย์ อำมาตย์จึงไปกราบทูลพระราชา พระราชาเสด็จออกไปต้อนรับทั้งสองที่ประตูพระนคร เพราะมีรับสั่งให้ทำแท่นที่นั่งวางไว้ข้างประตู สำหรับให้ยักษ์นั่งประจำการอยู่ตรงนั้น สุตนะมอบพระขรรค์ของพระราชาให้แก่ยักษ์ จึงเป็นที่มาของรูปปั้นตามวัดในปัจจุบันที่ยักษ์มักจะมีดาบอยู่ในมือ ผู้คนเมื่อเห็นมียักษ์ถือดาบนั่งขึงขังอยู่ข้างประตูพระนคร จึงพากันนำอาหาร ขนม เครื่องดื่ม เสื้อผ้า ของหอมมาสักการะกันอย่างมากมายไม่ขาดสาย พระราชามีรับสั่งให้ทหารไปตีกลองเป่าประกาศคุณงามความดีของสุตนะ ที่สามารถขัดเกลายักษ์ให้กลับใจมารักษาศีลได้ ทั้งยังพระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่สุตนะ และพระองค์เองก็ทรงดำรงอยู่ในโอวาทของเสนาบดีสุตนะ ทรงบำเพ็ญบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น เมื่อถึงแก่กาละก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลาย ในที่สุดแห่งสัจธรรม พระภิกษุผู้เลี้ยงดูมารดานั้นก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ยักษ์ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระองคุลิมาลในบัดนี้ พระเจ้ากรุงพาราณสีได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนสุตนะหนุ่มบัณฑิตได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า